เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
เรามานับหนึ่งไปให้ถึงวันที่ฝันเป็นจริงนั้นอยู่ไม่เกินกว่า นับหนึ่งถึงฝัน
สวัสดีครับผมวรากรเดชธำรงครับชื่อเล่นชื่อท็อปครับปัจจุบันก็จบปริญญาตรีแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังอยากทำธุรกิจทางด้านร้านอาหารนะครับเลยจะมาลองสมัครเรียนดูครับครับผมก็มีความสนใจในเรื่องอยากทำกับทำอาหารนะครับสเต๊ะหมูสเต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ความรู้ก็ยังไม่ค่อยมีครับอยากให้อาจารย์เขา ลองสอนดู ว่าจะเป็นไงบ้าง
การฝึกฝนจากก้าวแรกที่เริ่มต้นได้อย่างสวยงาม และการได้รับการฝึกฝนอย่างดี ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเหมือนอย่างคุณท็อปค่ะ ที่วันนี้เลือกที่จะเข้ามาเริ่มก้าวแรกที่นี่ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนของการลงมือฝึกฝนทฤษฎีของคุณท็อปกันแล้วนะคะ การทำหมูสะเต๊ะนะคะ ก็เริ่มจากการผสมเนื้อหมูกับผงหมักสะเต๊ะและกะทิ
ล้มแล้วลุกขึ้นยืนสู้กันใหม่ฉันยังคงอยู่ก้าวต่อไป ยากเย็นไม่กลัวตราบที่หัวใจยังไหวจะไปจะไปจะไป
คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หมักทิ้งไว้ สามสิบ นาที การทำอาจาดแอปเปิลนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยการผสมน้ำตาลทราย กับน้ำส้มสายชู เพิ่มความเค็มนิดหน่อยด้วยเกลือป่น คนให้เข้ากัน จากนั้นนำตั้งขึ้นไฟ คนให้เข้ากันจนเดือดอีกครั้งค่ะ แล้วจึงค่อยยกลง พักไว้รอจนกว่าจะเย็นนะคะ
เรา
ต่อมาก็คือวิธีการทำน้ำจิ้มสเต๊ะค่ะ
มานับหนึ่ง ไปให้ถึงวันที่ฝันเป็นจริงนั้นอยู่ไม่เกิ
ขั้นตอนแรกเริ่มด้วยการผสมผงน้ำจิ้มสเต๊ะกับกะทิเข้าด้วยกัน นำตั้งขึ้นไฟ คนให้เข้ากันจนเดือด จากนั้นทำการเติมนมข้นจืดและตามด้วยน้ำมันพริกเผา แล้วจึงคนให้เข้ากัน จากนั้นนำมาเสียบไม้ปลายแหลมที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็ทำการทาน้ำมันถั่วเหลืองลงบนตะแกรงค่ะ แล้วจึงค่อยนำหมูสะเต๊ะลงย่าง แล้วก็ตามด้วยทากะทิเล็กน้อย ย่างจนสุกทั่วดี จากนั้นทำการจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานคู่กับน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ อาจาดแอปเปิลและขนมปังปิ้งค่ะ แล้วค่อยทำการตักน้ำอาจาดใส่ถ้วยเสิร์ฟ ตามด้วยแอปเปิลเขียว หอมแดง และเพิ่มสีสันเล็กน้อยด้วยพริกชี้ฟ้าสามสีที่เราเตรียมไว้ค่ะ พร้อมรับประทานคู่กับน้ำจิ้มสะเต๊ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับเสร็จแล้วครับ
อะไรอะไรครับตะโกนอะไรฮะมีอะไรฟืนไฟไหม้เหรอ
หมูไหม้แล้วครับ
ฮะตายท็อปลูกเล่นเยอะนะนี่เธอขายใส่กล่องฟอยล์อย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
อุ้ยทำไมมันดูดีอย่างเงี้ย
ก็เห็นอาจารย์สวยไงครับเลยต้องทำอะไรสวยๆงามๆเหมือนอาจารย์ครับ
แหมท็อปเนี่ย กินไม่ลงเลยอ่ะตื้นตันใจอ่ะตายแล้ว ตาย ออกมาสวยอย่างนี้เลยเหรอ โอ้อาจารย์รับรองได้เลยว่าเธอจะต้องรุ่งเรืองเพราะเธอทำของดีมีคุณภาพและที่สำคัญนะฉันยังไม่ได้ชิมเลยนะว่ามันอร่อยไหมแต่ว่าความน่ากินของมันก็เพิ่มราคาแล้วนี่แหละคนหล่อๆนะมันก็ต้องทำอะไรได้ดีอย่างนี้ล่ะชิมนะ
เชิญเลยครับอาจารย์
ตายแล้วดูสิน้ำจิ้มก็ใส่กระปุกอุ้ยตายดูสิสีสันสวยดูถูกสุขอนามัย ชิมอะไรก่อนดีล่ะอันนี้หมูใช่ไหมนี่ไก่นี่กุ้ง
หมูไก่กุ้งครับ
ฉันชิมกุ้งแล้วกัน โอ้แม่เจ้ากุ้งตัวเป็นตัวเลยนะ ท็อปจะยืนดูเหรออาจารย์อายนะ
ให้อาจารย์ชิมก่อนครับ
อืมอายอ่ะ อือหืออร่อยเลย
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ใช้ได้เลยนะ ไหนลองชิมแตงสิ อุ๊ยไม่ใช่แตงนี่ แอปเปิ้ลเหรออือหือ โมเดิร์นจนคิดไม่ถึงเลยนะเอาแอปเปิ้ลเขียวมาทำเป็นอาจารย์คุณพระคุณเจ้า รุ่งเรืองเปิดร้านได้ต้องรวยคนเข้าแถวซื้อตายไปเลยเนี่ยอือหือนี่แต่ท็อป
ครับ
เธออย่าคิดนะเธอมีอะไรดีแบบนี้ เธอจะประสบความสำเร็จ
ครับ
นี่เธอใช้เวลานานตั้งกี่ชั่วโมงได้มากล่องเดียวไม่ทันกินหรอก ท็อปต้องไปเข้าร้านฝึก
ครับ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเปิดร้านขายหมูสะเต๊ะอู้ตายแล้วปิ้งหมูสะเต๊ะยาวเป็นแถวคนจอดรถซื้อยกโทรศัพท์สั่งมี delivery ด้วยไปยืนฝึกอยู่ข้างถนนใส่กางเกงขาสั้นเสื้อกล้ามทำอะไรกับเขาลำบากหน่อยไหวไหม
ไหวครับ
ตายสงสารหน้าตาร้อนหรอเอาเดี๋ยวไปรีบไปฝึกกันก่อนนะ
ได้ครับอาจารย์
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม